โอริกามิร่างหุ่นสัตว์ที่ใช้ในการต่อสู้โดยปกติจะอยู่ในรูปแบบของตราสัญลักษณ์และเมื่อต้องการขยายร่างจะต้องใช้การวาดอักษรวิชาเพื่ออัญเชิญเทพที่สถิตอยู่ให้ตื่นขึ้นในเรื่องมีแบบไหนออกมาโชว์ตัวให้เห็นกันบ้างไปเว้ยชิชิโอริกามิมีรูปร่างคล้ายกับสิงโตลำตัวสีแดงผู้ใช้พลังเปลวเพลิงในการโจมตีสามารถแปลงเป็นลำตัวและหัวของชินเคนโอเรื่องจู่โจมด้วยพลังไฟไว้ใจได้ริวโอริกามิมีรูปร่างคล้ายกับมังกรญี่ปุ่นสีน้ำเงินผู้ใช้พลังน้ำรวมไปถึงการโจมตีความเร็วสูงด้วยการใช้แรงกดอากาศสามารถแปลงเป็นขาซ้ายและหมวกของชินเคนโอพ่นเพลิงสีฟ้าอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากรับไปซะคาเมะโอริกามิมีรูปร่างคล้ายเต่าทะเลลำตัวสีเงินผู้สร้างลมพายุในการโจมตีโดยการหมุนตัวเองเป็นแกนกลางสามารถแปลงเป็นแขนขวาของหุ่นชินเคนโอลมแรงๆนี่จะเอาเท่าไหร่บอกคุมะโอริกามิมีรูปร่างคล้ายกับหมีลำตัวสีเขียวผู้โจมตีด้วยการพุ่งชนและผลักศัตรูให้ล้มคล้ายกับการเล่นซูโม่สามารถแปลงเป็นขาขวาของหุ่นชินเคนโอด้านพละกำลังอันนี้ผมก็ไม่แพ้ใครซารุโอริกามิมีรูปร่างคล้ายกับลิงกังญี่ปุ่นลำตัวสีเหลืองผู้ที่โจมตีได้อย่างคล่องแคล่วและมีพลังหมัดอันหนักหน่วงสามารถแปลงเป็นแขนซ้ายของหุ่นชินเคนโอความพลิ้วไหวนี่ต้องยกให้พี่เลยคาบุโตะโอริกามิมีรูปร่างคล้ายกับด้วงกว่างเฮอร์คิวลิสลำตัวสีส้มและเงินผู้ใช้การโจมตีด้วยเขาที่ส่วนหัวนอกจากนี้ยังสามารถหมุนเพื่อทำการเหวี่ยงศัตรูให้ล้มได้เป็นการสวมเกราะด้วงที่โคตรเท่คาจิคิโอริกามิมีรูปร่างคล้ายกับปลากระโทงลำตัวสีฟ้าและเงินผู้สามารถโจมตีด้วยดาบที่ติดตั้งไว้ส่วนหน้าสุดและยังมี missile ขนาดกลางสองลูกที่บริเวณส่วนหน้าแถมยังสามารถใช้รักษาการโจมตีจากพวกปีศาจได้อีกกว่าจะตกมาได้นี่อย่างยากโทระโอริกามิมีรูปร่างคล้ายกับเสือโคร่งขาวลำตัวสีขาวและเงินขาทั้งสี่จะมีลักษณะคล้ายกับสว่านเดิมทีหนุ่มเสือโคร่งตนนี้ถูกควบคุมเอาไว้โดยปีศาจที่จับมาจากศึกครั้งก่อนภายหลังถึงได้ชินเคนเรสมาขับไล่พลังความมืดออกให้มาอยู่กับผมนะอิกะโอริกามิมีรูปร่างคล้ายกับหมึกกล้วยตัวสีม่วงและขาวผู้สามารถใช้หนวดห้าเส้นโจมตีและยังพ่นหมึกออกจากปากได้ด้วยซึ่งการพ่นนี้ทำให้ศัตรูที่สามารถล่องหนได้ไม่สามารถพรางตัวได้อีกหรือทำให้ศัตรูเกิดอาการพล่ามัวเป็นโอริกามิที่พี่แดงให้กับพี่ทองไว้ตั้งแต่ตอนเด็กนู่นเอบิโอริกามิมีรูปร่างคล้ายกุ้ง ล็อบสเตอร์ลำตัวสีน้ำเงินและทองสามารถเปลี่ยนร่างเป็นหุ่นยักษ์ได้อีกเป็นโอริกามิที่เกิดจากพลังการสร้างของชินเคนโกที่ใช้เวลาอยู่นานโขกว่าจะทำให้พี่แกขยับได้การโจมตีหลักๆจะใช้ก้านทั้งสองข้างในการต่อยและหนีบหุ่นคู่ใจของพี่ชินเคนโกเขาเลยเคียวริวโอริกามิมีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์พันธุ์วาลคาโนดอนลำตัวสีแดงเข้มใช้ท่าโจมตีด้วยการกัดจากส่วนหัวเป็นโอริกามิรุ่นแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ต่อกรกับเกโดชูที่มีอายุประมาณสามร้อยปีหลักๆจะออกมาในรูปแบบของอาวุธเสริมรวมทั้งยังเป็นไอเทมที่ให้พวกชินเคนเจอร์แปลงร่างใช้ได้ดาบเล่มนี้พลิ้วเชียและอุชิโอริกามิมีลักษณะคล้ายกับวัวผสมรถลากลำตัวสีแดงดำคลิปทองรายนี้แปลงเป็นหุ่นได้ด้วยใช้ท่าโจมตีด้วยการพุ่งชนด้วยเขาการขวิดและจรวด missile จากส่วนบนยังสามารถบรรทุกหุ่นขึ้นไปได้อีกใหญ่จัดเป็นโอริกามิในตำนานที่ยังไม่มีใครสามารถควบคุมจนได้พวกชินเคนเจอร์เข้าไปจนทำให้เชื่องได้สำเร็จใหญ่โคตรถึงนี่อาจจะดูมีไม่เยอะมากแต่บอกเลยว่ารวมร่างกันได้เยอะจริง